สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านมาชมแก่นของไม้นนทรีนะครับ จะเกิดไม้ที่ปลูกเองนะครับ เมื่อมันโตได้ที่นะครับ หรืออาจจะมีการขนย้ายนะครับ การปรับปรุงแรงต่างก็จะมีการ โค่น นะครับ เพื่อ ได้พื้นที่นะครับ ไปชมครับ นี่หน้าไม้ครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมดู เนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ ท่านที่จะปลูก วันนี้นำแก่นไม้สวยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถปลูกเองได้นะครับ ต้นนนทรี มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งกิ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ใช้ได้เลยนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกเองนะครับ เมื่อมันโตได้ที่นะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ สวยงามมากนนทรี